สวัสดีนะครับนี่เป็นการจัดทำคลิปพิเศษนะครับในเดือนธันวาคม 2563 ในเรื่องของความรักนะครับคลิปนี้จะเป็นราศีที่ดูเด่นนะครับดูปังดูสมหวังและดูมีความหวังกว่าทุกราศีซอคัดมาแล้วนะครับมีอยู่2ราศีจริงๆนะครับนอกนั้นนะครับก็อาจจะกลางๆถึงเสียนะครับฉะนั้น2ราศีนี้ถือว่าเป็น2ราศีที่ได้รับอานิสงส์ของดวงดาวในเชิง ดาวศุภเคราะห์นะครับที่มีการทำมุมและองศานั้นน่าสนใจถึงจะไม่ได้มีกำลังอย่างโดดเด่นแต่เป็น2ราศีที่ซอคิดว่า น่าจะมีการสมหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นคนโสดไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่แล้วก็ตาม มาดูกันที่ราศีแรกก่อนเลยนะครับราศีกรกฎนะฮะก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎนะครับมีดาวศุภเคราะห์และดาวบัพเคราะห์เข้าทำมุมและดาวปัตตนิเองก็มีกำลังแก่ชะตาตนฉะนั้นก็หมายความว่าชาวกรกฎนั้นนะครับจะรักเก่ารักใหม่คนอายุมากกว่าอายุน้อยกว่าเดินเข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้นะแต่โดยส่วนมากนั้นนะครับดวงดาวในลักษณะนี้ในทางโหราศาสตร์มักจะให้น้ำหนักว่าชาวกรกฎมีโอกาสที่จะเจอคนที่ดูมีอายุนะสอนเน้นตรงนี้นะครับดูมีอายุหรือหลายๆคนนั้นนะครับเจอคู่ที่ดูเป็นผู้ใหญ่ มีหลักการมีสถานะทางสังคมดีนะครับมีโปรไฟล์ดีก็ว่ากันไปฉะนั้นชาวกรกฎนั้นนะครับเป็นชาวราศีแรกที่ซอให้ว่านะครับในจากเดือนธันวานี้นะครับจะมีกลิ่นไอที่ดีนะครับในตรงส่วนของความรักความใคร่ในเดือนธันวาคม 2563 ค่อนข้างสูง ไปดูที่ราศีที่2เป็นชาวราศีกันย์ นะฮะชาวราศีกันต้องบอกว่าอย่างนี้นิดนึงมันจะเป็นผลดีกับคนโสดมากกว่าคนที่มีคู่นะครับฉะนั้นคนที่โสดอยู่นะครับสำหรับชาวราศีกันเตรียมกรี๊ดสนั่นได้เลยนะฉะนั้นชาวราศีกันนะครับไม่ว่าคุณจะ โสดจริงหรือโสดไม่จริงก็ตามนะมีโอกาสนะครับในเรื่องของรักครั้งใหม่ที่จะผุดขึ้นมาแก่ดวงชะตาแล้วถามบอกว่าไอ้คนที่จะเข้ามานั้นนะครับเป็นคนที่อายุมากกว่าอายุน้อยกว่ากับตัวเองล่ะนะครับ ในเรื่องของอายุเนี่ยอาจจะมีความต่างกันอยู่พอสมควร นะฮะมีความต่างกันพอสมควรจะมากกว่าน้อยกว่าก็ได้แต่ในทางหลักโหรา <coughs> นะฮะ ทางหลักโหราแล้วมีโอกาสจะเจอคนที่อายุน้อยกว่ามากที่สุด นะแต่มันมีความเป็นผู้ใหญ่มันมีความเคร่งขรึมมันมีความเป็น friendly อยู่ในดวงชะตา แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วล่ะนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ก็ต้องบอกว่า ยังต้องประคับประคองในเรื่องของความรักแต่ด้วยองศาที่ดีนะครับก็มีเหตุและมีผล ที่จะทำให้มีทายาทตัวน้อยๆทำให้ความรักนั้นมีสายใยที่ผูกพันมากขึ้นฉะนั้นนะครับสองราศีนี้จึงเป็นสองราศีประจำเดือนธันวาคม 2563 ที่ซอคิดว่าดีในเรื่องของความรักขอให้โชคดี